ตามตำนานสยองค่ายลูกเสือร้างจังหวัดระยอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map ครับ วันนี้เรากลับมาที่ประเทศไทยของเราเรื่องราวสยองขวัญถ้าใครเคยได้ยินเรื่องนี้ครับนั่นก็คือเรื่องค่ายลูกเสือร้างผมพูดแล้วผมยังขนลุกเลยผมยังตามจำเนื้อเรื่องได้เลยซึ่งเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานในรายการ The Ghost Radio คนเล่าก็คือคุณหมีเพื่อนผี ผมต้องบอกว่าผมเคยคุยกับคุณหมีเพื่อนผีครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันมากครับแค่เชิญชวนเขาเข้ามาร่วมในรายการตอนสมัยก่อนที่ผมได้ทำรายการ2คนเล่าเรื่องผีแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ฝีตัวมาแล้วให้พี่ต้อมได้ทำรายการนั้นคนเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับขอแสดงความยินดีกับพี่ต้อมด้วย แน่นอนครับว่าวันนั้นเราไม่ได้ คุณหมีเพื่อนผีเป็น คนร่วมรายการแต่เรื่องราวของที่คุณหมีเพื่อนผีเล่าไว้เป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวมากๆและเรียกว่าเป็นอันดับ top อันดับต้นๆของเรื่องผีของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ ค่ายลูกเสือร้างที่จังหวัดระยอง พูดแล้วผมยังขนลุกอยู่เลยผมจดจำคำพูดของคุณหมีได้ตอนที่เขาเล่าเสียงเขาจะเหน่อๆวันนี้ผมจะพาทุกคนลงไปดูในพื้นที่จริงๆว่าค่ายลูกเสือร้าง ที่เขาพูดถึงน่ะมันจะเป็นยังไงพร้อมด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับไป ผมจะทิ้งในส่วนของ location ไว้ให้นะครับตรงนี้ นี่คือ location ที่เมืองไทยนะครับจังหวัดระยองตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะยังไม่เข้าไปได้ไหมครับขออนุญาตนะขออนุญาตจะยังไม่เข้าไปแต่ว่านี่คือตรงนี้ครับนี่ครับโรงเรียนวัดสำเภาทอง วัดเขาสำเภาทองทำไมที่ผมอ่านแล้วผมขนลุกก็ไม่รู้นะผมพูดตรงๆเอาละก่อนที่ผมจะเข้าไปข้างในครับเรามาพูดก่อนดีกว่าครับผม อย่างที่บอกครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากรายการ The Ghost Radio ของคุณหมีเพื่อนผีค่ายลูกเสือร้างถ้าใครอยากไปฟังผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยตามไปฟังกันได้นะครับผม เขาบอกกันมาว่าในคืนแรกเอาแบบคร่าวๆขออนุญาตนะครับคร่าวๆคืนแรกมีนักเรียน ที่มาเข้าค่ายลูกเสือกันอยู่บริเวณเนี้ยครับผมแล้วสุดท้าย มีนักเรียนบอกว่ามีเด็กลูกเสือที่ไม่รู้จักมาตั้งนอนเต็นท์อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยเปียกน้ำแล้วก็มีไม้พอง อันนี้คือเขาบอกว่าเห็นนะครับเป็นแบบว่าเห็นเหมือนเป็นเพื่อนๆแต่เราเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไร จนกระทั่งจู่ๆมีเด็กมาบอกว่าเพื่อนหายไป2คน พอตามไปก็เห็นเด็ก2คนนะครับนั่งอยู่ริมตลิ่งในสภาพที่เหม่อลอย ผมไม่อยากเล่าเลยว่ะผมเล่าแล้วผมก็เล่าตอนกลางคืนไงมันน่ากลัวมากๆแล้วเราอยู่คนเดียวอ่ะ หลังจากที่เราเห็นเด็กนักเรียน2คนนั้นอยู่ริมตลิ่งครับผมหลายๆคนครับพวกครูพวกอาจารย์พวกนี้เขาก็จะนำตัวกลับมาก็ ไม่เป็นไรโอเคก็เรียกสติเรียกขวัญกันนะครับแล้วก็ไปเริ่มกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งรอบกองไฟและคราวนี้เด็ก2คนนี้ก็หายตัวไปอีกครับ หายังไงก็หาไม่เจอจนต้องหยุดกิจกรรมรอบกองไฟ ผมขออนุญาตตอนนี้เข้าไปดูก่อน นี่ครับค่ายลูกเสือระยอง มันไม่มีรูปต่อไปเลยเหรอ เสียดายนะ เสียดายนะครับผมเราลองลงไปดูไหมผมไม่รู้นะครับว่าเราจะเห็นอะไรบ้างตรงนี้เพราะนี่ก็คือการที่เข้าไปครั้งแรกของผมเหมือนกัน มา โอเค ผมนึกว่าผมจะเห็นในส่วนของรูปปั้นต่างๆนานานะเราไม่เห็นครับผม โอ้โห ลงตรงพอดีเป๊ะเลยเชี่ย อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเล่าก่อนนะครับเล่าถึงเรื่องราวตรงนี้ก่อนนะครับผู้ที่โทรเข้ามาก็คือคุณหมีนั่นแหละเขาบอกว่าคืน แรกเรียบร้อยมีกิจกรรมรอบกองไฟที่ผมพูดไปสักครู่เอ้าเด็กหายไปอีกแล้วก็ต้องออกตามหากันครับแต่ว่าคนอื่นก็จะอยู่กับครูนะครับแต่ว่าก็จะมีหน่วยที่ตามหาเหมือนกัน ขณะที่คุณครูครับกำลังโทรแจ้งผู้ปกครองว่าเด็กหายตัวไปสุดท้ายเราก็ได้พบกับ1ใน2ของเด็กที่หายไปครับโดยนั่งอยู่ในฐานเป็นฐานดินครับเวลาเราไปเข้าค่ายลูกเสือมันจะมีฐานต่างๆนะทำกิจกรรมฐานนี้ทำกิจกรรมนั้นทำฐานนั้นทำกิจกรรมนี้ซึ่งเด็กคนนี้อยู่ในฐานดินครับแล้วก็มุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีความรู้สึกหวาดกลัวส่วนอีก2คนครับส่วนอีกคนหนึ่งครับขออภัยก็หากันจนดึกจนดื่นยันตี 2ก็ยังหาไม่เจอ ชาวบ้านบอกว่าลองให้ลองแบบ บนดูบนบานศาลกล่าวดูครับ ทางครูก็เลยบนบานศาลกล่าวนะโอ้ขอให้เจอเด็กนะอะไรเงี้ยปรากฏว่าตอนเช้ามีลุงคนหนึ่งครับขับ3ล้อมาในค่ายแล้วบอกว่า หาเด็กอยู่ใช่ไหม เด็กอะที่หายไปอะอยู่ที่วัดนะอยู่ที่วัดใกล้ๆนี่แหละ น่าวัดที่ใกล้ๆผมไม่แน่ใจแฮะ โหมีชื่อนี่ด้วย เราไม่เห็นนะว่าแบบวัดอยู่นะมีโรงเรียนวัดสำเภาทองตรงนี้ วัดน่าจะเป็นวัดอยู่ในนี้แหละโอ้โหแล้วมันป่าทั้งนั้นเลยคุณถ้ามันหายตัวไปผมไม่แปลกใจเลยทำไมหายากขนาดนี้ เรื่องราวครับมันถูกเล่าขานต่อมา เพราะว่าเจอเด็กแล้วเด็กอยู่ในวัดเนาะเจอเด็กอยู่ในวัดแล้วครับก็ครูก็ถามครับว่าเฮ้ยทำไมถึงหายไปไหนอะไรเงี้ย เด็กบอกว่าในตอนที่มีกิจกรรมรอบกองไฟครับมีพี่ลูกเสือคนหนึ่งกวักมือไปชวนเล่นด้วย กวักมือเล่นกวักมือไปเล่นด้วยกันนะไปเล่นด้วยกันนะ ระหว่างทำกิจกรรมครับแล้วก็ชวนไปเล่นผูกคอตาย โห ซึ่งเด็กคนนั้นกลัวครับก็เลยวิ่งครับแต่ว่าด้วยความมืดแล้วเมื่อกี้นี้ประกอบกับภาพที่ผมไม่เห็นมันจะเป็นเหมือนป่าทั้งนั้นเลยเรา มันไม่ได้หาทางกลับกันง่ายๆอยู่แล้วเนาะ แต่เขาเนาะเด็กคนนั้นนะครับก็เลยหลงทางไปในความมืดจู่ๆก็มียายคนนึง เดินถือตะกร้ามาแล้วก็มีตาแก่คนหนึ่งนุ่งผ้าขาวม้ามาสองคนเนี้ยครับสองคนตายายพาไปส่งที่โบสถ์ครับ แล้วตายายบอกว่า อยู่ในโบสถ์ไปนะแต่เช้าค่อยออกมาตอนนี้อย่าออกมาได้ยินอะไรก็อย่าออกมา เขาบอกว่าตอนเด็กคนนั้นนะตอนที่อยู่ในโบสถ์คือเขารู้สึกได้เลยว่าเหมือนเป็น ลูกเสือครับถือไม้พองแล้วเดินเคาะรอบๆโบสถ์ตลอดก็แบบนี้เลย โอ้ย ขนลุกเลยครับผม อันนี้เป็นเรื่องราวที่สยองขวัญผมอยากให้ไปฟังตัวเต็ม จริงๆนะอยากให้ฟังตัวเต็มจริงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ โอ้โหพีคมากพีคในพีคในพีคในพีคจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกนี่สำเภาทองซอยสำเภาทอง1ซอย2/2นะครับผมตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นนะผมเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปได้ ค่ายลูกเสือร้างเสียดายจริงๆครับเสียดายจริงที่เราไม่สามารถเข้าไปได้ด้วย Google Map เราไปได้แค่นี้จริงๆครับผมจังหวัดระยอง มันก็จะเป็นโซนเนี้ยไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเจอป่าแล้ววัดที่เขาพูดถึงเขาเป็นตรงไหนเราก็ยังไม่รู้อีกมันน่าเสียดายมากที่ผมไม่สามารถติดตามไปได้ว่าวัดที่เขาพูดถึงมันเป็นตรงโซนไหนกันแน่ เสียดายครับแต่ว่าผมบอกเลยครับว่าเพียงแค่นี้ แค่รูปแค่นี้รู้สึกได้เลยครับว่าความน่ากลัวมันก็เกิดขึ้นแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราว ค่ายลูกเสือ ร้างจังหวัดระยองที่ผมเอามาเล่าให้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วแล้วก็ สามารถพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ยังไงถ้าใครชื่นชอบฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ